สวัสดีครับ 3.1.2 นะครับ การบริหารจัดการในชั้นเรียนนะครับ ทางสถาบันของเรานะครับ มีการบริหารจัดการในชั้นเรียนนะครับ มีตารางสอน มีการใช้ห้องเรียน ตารางเรียนนะครับ มีตารางสอนสำหรับอาจารย์ผู้สอน มีตารางเรียนสำหรับนักศึกษา มีตารางในการใช้ห้องเรียน ตารางการใช้ห้องปฏิบัติการนะครับ ปัจจุบันสถานศึกษามีทั้งหมด มีอาจารย์ที่ผู้สอนทั้งหมด 23 ท่านนะครับ เรามีเวลาพบปะนักศึกษาอย่างเต็มที่นะครับ ช่วงเช้าเราก็จะมีคาบโฮมรูมเพื่อให้อาจารย์ที่ปรึกษาพบกับนักศึกษานะครับ แล้วก็ จะได้พูดคุยนะครับถกข้อปัญหาต่างๆ กับนักศึกษาได้นะอย่างเต็มที่นะครับ เรามีการช่วยเหลือดูแลนักศึกษา นะครับตามบริบทของแผนกวิชาต่างๆ เพราะว่าบางแผนกวิชาก็จะมีการจัดทวิภาคี การเรียนแบบทวิภาคี บางแผนกก็จะมีการจัดให้นักศึกษาไปฝึกงานตามสถานที่ต่างๆ ในสถานประกอบการต่างๆนะครับ ในการนี้แล้วเนี่ยนะครับนะฮะ หลายๆแผนกวิชานะครับที่มีการจัดทวิภาคีคือให้นักศึกษาเรียนไปด้วย นะครับฝึกงานไปด้วย อาทิเช่น แผนกธุรกิจค้าปลีก นะแผนกการตลาด นะครับ หรือหลายๆแผนกที่เรากำลังจะเริ่มต้นทำทวิภาคี นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบางแผนกนะหลาย ๆ แผนกเราก็มีการ จัดฝึก ประสบการณ์วิชาชีพนักศึกษาตามระเบียบนะครับของสถานศึกษานั้นๆนะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการดูแลนักศึกษานะครับเราได้นำระบบ VMIS นะของวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรเข้ามาร่วมใช้ในการจัดการศึกษาเข้าร่วมด้วย โดยการมีข้อมูลของนักศึกษาเป็นรายบุคคลนะครับนะการแสดงผลการเรียนของนักศึกษานะครับ การแสดงคะแนนนะครับ นะการตรวจเช็คเวลาเรียน ตรวจเช็คเวลาโฮมรูมนะครับนะรายวิชานักศึกษาที่นักศึกษาต้องเรียนนะคะแนนพฤติกรรมต่างๆนะครับ ข้อมูลด้านการเงินนะครับ ข้อมูลด้านที่อยู่อาศัยของผู้ปกครอง รายละเอียดต่างๆนะครับ เราบรรจุไว้ในระบบ VMIS หมดเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้การกำกับติดตามดูแลนักศึกษา เป็นไปอย่างต่อเนื่องและไม่มีการขัดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะครับ ในด้านการเรียนการสอน นะครับ ใดที่อาจารย์จะมี ตารางเรียนนอกจากตารางเรียนตารางสอนแล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีการจัดการนิเทศนะอาจารย์ผู้สอนด้วยนะภาคเรียนละ1ครั้งนะครับนะภาคเรียนละ1ครั้งเพื่อให้การช่วยเหลือ นะด้วยความเป็นกันเองของผู้เรียนด้วยความเป็นเองของผู้นิเทศงานนะครับนะ แล้วก็ กระตุ้นให้นักศึกษาสนใจในการเรียนนะครับด้วยสภาวะการต่างๆก็แล้วแต่เรามีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องนะครับนะมีการจัดวิธีการสอนนะครับเทคนิคการสอน นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีแอปพลิเคชันเข้ามาใช้ ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเข้ามาใช้ ทุกอย่างที่เป็นเทคโนโลยีเรานำเข้ามาใช้ได้หมดเลยนะครับ ด้านเป้าหมายของร้อยละของอาจารย์ผู้สอนทั้งหมดเนี่ยเราให้คะแนนของอาจารย์ผู้สอนทั้งหมดร้อยละ 100นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีแบบข้อมูลรายบุคคลของนักศึกษานะครับ แบบประวัตินักศึกษาที่อาจารย์จะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาต้องมีนะครับนะร่วมกับระบบ VMeet ต้องใช้ มีแบบประเมินผลการเรียนทุกๆ ครั้งนะครับ เพื่อจะได้ดูว่านักศึกษามาเรียนมากน้อยเพียงใดนะครับนะผลสัมฤทธิ์ต่างๆเนี่ยมีการจัดทำข้อมูลนักศึกษาเป็นรายบุคคล มีการให้คะแนนเป็นปัจจุบันนะครับ และการใช้เทคนิคการบริหารจัดการที่เอื้อต่อการเรียนการสอนอย่างถูกต้องนะครับ โดยมีการเสริมแรงให้นักศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ โดยที่อาจารย์ผู้สอนก็จะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนักศึกษา เราก็จะเป็นตัวกลางเป็นผู้สอนและเป็นตัวกลางให้นักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องนะครับนะเพื่อให้ระบบการจัดการศึกษามีคุณภาพ 100%และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองทุกๆท่านทุกๆคนนะครับนะระดับคุณภาพตรงนี้นะครับ ผลการประเมินเราได้ 100%คะแนนค่าเฉลี่ยนะครับค่าคะแนนได้ 5นะครับระดับคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับนะฮะจุดเด่นตรงนี้ก็คือว่าเรามีการบันทึกผลการเรียนของนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการวัดผลการเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นรายบุคคลนะครับ มีการจัดเทคนิคการสอนอย่างต่อเนื่องนะครับนะที่เอื้อต่อการเรียนการสอน เอาโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ เอาแอปพลิเคชันต่างๆ มาใช้นะครับนะฮะเรามีการเสริมแรงให้กับนักศึกษา เรามีการตรวจเยี่ยมนักศึกษาที่ไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพต่างๆ เรามีการเยี่ยมบ้านผู้ปกครองด้วย เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่านะครับ คะแนนตรงนี้ต้องเป็นระดับยอดเยี่ยมเท่านั้นนะครับนะฮะแต่จุดที่เราอาจจะต้องพัฒนาบ้างก็เช่นการติดตามเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยไปเรื่อยๆ เราต้องนำแอปพลิเคชันนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาพัฒนาการในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้มีคุณภาพมากที่สุด เพื่อนักศึกษาและก็เพื่อผู้ปกครอง สร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองนะครับสร้างความเชื่อมั่นในนักศึกษา และจะได้นักศึกษาที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอบคุณครับ